ท่านผู้ชมฮู้ฮู้
ลาบแซ่บ
กบใหญ่
กบเยอะท่านผู้ชมกบเยอะ เราก็รักษาเห็นมันนอนอยู่ท่านผู้ชม บ่แม่นกบเลี้ยงได้ไหนกบนาเนาะมันออกพันธุ์เหลืองๆ ทีมงานกำลังสะท่านผู้ชมเห็นนอนอยู่ โอ้ก็เดียวไปสั่ง สุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้อยู่กับช่อง YouTube ตัก ท่าแขก มื้อนี้กับทีมงานเฮาก็ดีเนาะท่านผู้ชม สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาก็ดีใจนะ มื้อนี้เฮาก็เกี่ยวสำเร็จที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เหลือแต่เฮา ถ้าเก็บกู้ท่านผู้ชม ตอนนี้ทีมงานเฮาก็ขุดจิโร่จิลีดตามสบายเลยท่านผู้ชม เบิ่งเลยท่านผู้ชมทีมงานเฮาขุดจิโร่นะ หรือว่าแมงกี้โป้มนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เฮาจะซาป่าท่านผู้ชมมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็สิซาป่าให้ท่านผู้ชมดูเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งกันเลยท่านผู้ชมหันเฮาก็แล้วที่หมอยนะท่านผู้ชมนะ เฮาก็ดีใจแล้วเฮาสิมาซาป่านี่เนาะ มันจะมีลำธารเล็กนะท่านผู้ชมนะหรือว่าห้วยนะห้วยเล็กนะ เฮาก็จะมาสะนี่ นี่ เฮาก็จะสะวางนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ ถ้าเบิ่งนำกันเลยว่ามันสิได้นี่นี่เห็นอยู่ป่านี่ ท่านผู้ชม มันเห็นป่าอยู่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยเฮาสิสะ วางนี้ท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมเฮาก็สะวางนี้ต่อนะ มันก็มีสองวังเนาะเฮาสะมันนั่นก็ได้ละ เพราะว่าป่าน่าจะมันลงมาใหม่นะท่านผู้ชมนะ เพราะข้างรูปมันมีหนองนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นหนองนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่ามันเป็นหนองเขาเจ้าเด้อไม่เป็นหนองเฮานี่เบิ่งเลย โอ้ธรรมศาสตร์บรรดาเฮาว่าป่ามันน่าจะขึ้นมาจากหนองนี่แหละ เราจะซาให้เบิ่งนะท่านผู้ชมนะ นี่มาน้อยเฮาก็เห็นบ่ท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันเลยว่าเฮาสิได้ปลาจักโตนะท่านผู้ชมนะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทีมงานเรากำลังปานท่านผู้ชมเฮาเก็บไปซะ ถ้าเบิ่งบาดตอนเฮางมป่านะท่านผู้ชมนะว่าจะมานหรือบ่มาน เบิ่งไปนำกันยาวๆเลยท่านผู้ชม นี่ของข้าวเฮากับท่านผู้ชม ตัวนี้เฮาพันได้ปั้นเนาะเฮาปั้นแล้วชุดหนึงท่านผู้ชมทีมงานเฮา ตัวนี้เฮาก็เกี่ยวแล้วที่ห้อยท่านผู้ชม ถ้าเราเก็บกู้แล้วก็ถ้านวดเข้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ดิจ้ะ
ตอนนี้คันคู่เฮาก็ ใกล้จะสำเร็จแล้วท่านผู้ชม เราจะเกี่ยมสระนะท่านผู้ชมนะตอนนี้นะ บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าท่านผู้ชม
ตักก็กินเป็นมื้อก็กินแต่ตอนเช้าตักดู
มาท่านผู้ชม เฮาสระได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะเฮาเปลี่ยนทีมงานเฮาสระท่านผู้ชม
โสมโตย
อู้ น่ะน่ะท่านผู้ชม พอได้เกียร์ไข่นะท่านผู้ชมนะ
บ่มีเบิดเลย
ฮะไปเสียแล้ว
กูไปเอาส้มต้มให้กันนะ
เนี่ยสระรถ เบิ่งเลยท่านผู้ชม
เจ้าก็เนิ่นๆไปพูดแล้วเออ
ดูนะเอ้ยปลาเด้ <laughs> มันคือบอกเลยครับ น้ำจะมันคือบอกเออ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม เบิ่งเลยท่านผู้ชม นี่เห็นบ่ท่านผู้ชมนั่นนั่น ปลาซ่อนเล็กก็มีเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เด้อเด้อ
ไอ้สอนเราบ่มาเบิ่งเนาะ
เด้อเด้อ โอ้โห พอได้แก้ขัดท่านผู้ชมเนาะ
คุกคูคุกค
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ู เดี๋ยวเอาปลา
เดี๋ยวเก็บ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 
เอาปลา เอาปลาลูกส้มโตย มานี่ บ่บ่
ตรงนี้อยู่นี่
อืม
เด็
ได้สิบ่
บ่ฮู้
เอาเลยครับ
ย่าบ่นี่
ตัวนั้นมันมี
เอา
ยังแหละ
ส้มโตยเข้าห่มได้นี่ เฮ้ย มาเอาไว้
มาท่านผู้ชมเอา
เอาไว้โซ่ให้กันนั่นดิ
หากินตามธรรมชาติบ้านนาเฮานี่ท่านผู้ชม
ปลายัง ไม่ถึงเห็นให้สิ ส้มโตยส้มโตย
พอได้แจ่วนะท่านผู้ชมนะ
โอ้หัวใหญ่ถือว่าผู้
นี่ขาวท่านผู้ชม มาห้ามเจ้าไหม นั่น ส้มปลาขาวน้อยดูนะดีนี่ขี้ต้มแบบนี้ เด็กครับเออ
ใช่
เอ้ยหลีอยู่
เอาไหม
โอ้ตัวนี้ตัวเจ้าโซ่มา
เออ
เดี๋ยว
เออท่านผู้ชม
เอาคุบให้แม่เลยนี่
ดูนะยังอยู่นี่
เออยังเลยนะ
อยู่แคบอยู่เนาะ
มันยังสิจกอยู่นี่
เอาคุบให้แม่เลยลูก คุบคุบเด้ได้คุบมา
ได้
ว้าวเกือบถึงนี้เลย
โย่ ได้เลยเนาะ
ตัวคนตายมั้งซิว
ได้อีปูนะท่านผู้ชมเด้อฮะสิ
ได้
มาปืนดูซิว
ตักบุพระมาอยู่ห้อง
ฮะ อยู่ไหน
อยู่บ้านตะนางฮะ
น่าใช่
ตะนางของตัวซับเอาวานนี่
โอ้สิมีชาสิได้นี่ ท่านผู้ชมโอ้คอเล็กคอเล็ก ซิว จับคอเล็กนี่เร็วแน่มันไปแล้วนี่
หน้าเขาเต็มเลยครับผม
อย่าได้ตัวปืนนะ
ซิว
มีโซ่
มาไหมนี่
มันมีช่องเปลี่ยน
เอออยู่ห้องบ่
มีช่วงเปลี่ยนปะ
ใช่
อยู่ในที่ไป
เอ๊ะ
กระปัวแม่ครับ
โอ้เต็มหน้าเลย
เบิ่งเลยท่านผู้ชมเห็นอยู่บ่
ปลาเข่ง
ผมมีวะ น่าสิมีแต่ก็ไม่มี
เออมันต้องไม่มีวางลุม
เออบางรูปมันก็มีเนาะ
นะบางตัวบอกว่าบ่มีค่ะ
เอาไอ้ตาตีลังกาดิ
น้ำใช้ชีเวนฮะตะ ตัวน้ำใช้ชีเวน
มีกล่องเสียก็มา
ใส่ของเชีย
ไม่ใช่เฮาเลยค่ะ
ไปอยู่ห้องไปเซล
อยู่ห้องไหมลูก
ได้บ่อยู่แถวนี้แหละ
ได้แหละ
ได้อยู่แถวนี้
ไม่ได้
นี่กองเชียร์ครับท่านผู้ชม เอ้า
อ๋อตัก
ดิขึ้นอีกแล้ว
ใช่
ใช่ปะ ดิ
เดี๋ยวโอ้ยปลาดุก
เออปลาดุกปลาดุกเอาไหม
ปลาดุกมันนี่
เออ
มันบ่ทอดติ
บ่
ปลาดุกเถอะ
จะมันพัก โอ้มันลีในขี้ตมนะท่านผู้ชมมันเทิงเกี่ยวกับมีเนี่ยครับ
มันมุด
อยู่ห้องเทิงนี่มันพอลงมา
มันไหลมาได้
บอลเฮาเว้าเฮาวะ
ก็ไปเอาไปสวนมึงมาสิสวนมึงฮะ
<laughs> เหยียบไปขึ้น
ได้ละมั้ง
นี่มั้งฉันแคบนี้ยังมาเบิ่งเลยครับ
ไปงวกก่อนฮันแล้วมึงก็
โชมโตย
ทีมงานเราเฮ็ดละเอียดได้ท่านผู้ชมเอ้ยทีมงานเรา เพราะว่ามันลีได้ท่านผู้ชมเอ้ย
เบิ่งชมโตอยู่ให้ก็เด้อว่ามันการขับเอาปลาเธอได้ชมโตใหญ่
นี่ดิฮะ ไอ้ท่านผู้
ใช่
นอนคลอยเทิงอยู่
บ่
ดิปลาขาว
อย่ามากันนะ
เออ
เอาส่งโตยส้มข้ามไปอีกได้ตัวใหญ่ฮะน้ำสางปะนวลฮะ
โอ้บ่ได้
เดี๋ยวจะสะมันนะเดี๋ยวมันมีอีกตัวนี้ เนาะ นี่
ที่มันอร่อย
นี่นะมันกระเตะเนาะ
อุ้ยอาจารย์
นี่ท่านผู้ชม เห็นบ่เอ้า
มันตายบ่
เอ๊ะ นี่บ่ตายมันมีน้ำ นี่ท่านผู้ชม เห็นบ่ท่านท่านนะ
คาน้ำ
ได้บ่
เธอตีนจะมีอยู่บ่โอ้โห
น้ำมันนี่
แม่
ยังน้ำ
ไปใส่
นี่บ่ตักนี่
ฮะ ไปอ่ะ
โอ้โหนี่จานเอาออกแล้วปลาคอน้อย
นี่
โอ้ไปแล้ว เอานี่ทิพย์
เขาบอกกล้าจับ มาเลยมา ไปยังน่ะ
ติ๊กโต
ไปน้อยว่ะ เออพี่ อาจารย์มือเดียว
นี่ท่านผู้ชม
เดี๋ยวลงตีแล้ว
โอ้เต็มเลย
อะไร ปลาปะ
บ่ น้ำเต็มมือ
<laughs> นี่ท่านผู้ชม พอได้แก้ขัดแก้ไข ท่านผู้ชม นี่ ปลาธรรมชาติก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมมันบ่ใหญ่ นี่นี่เลยครับ โอ้มันหลีเลย
อันนั้นน่ะ
นี่นี่นี่
อุ้ยเฮีย
สองตัวหุ่นนะครับ
ปลาดุกวะฮะ
เออปลาดุกโอ้ยกวดประเดี๋ยวลงสองเลยครับ เอาพนุเอาพนุ
โอ้
ก็มันตึงนะ
นึกว่าเบิดได้บ่ได้เบิดได้นี่
ตักมือหากินได้สิ
นี่ท่านผู้ชม อะไรครับ
แล้วเราจะวิ่งฮะ
ฮะ
นี่บักซิวไปแล้ว
ปลาคอจะอยู่ใส่แล้วปลาคอมันอยู่นี่เด้อปลาคอนี่ เออเดี๋ยวดูเอาปลาดุกก่อน ปลาคอตัวหนึ่งเด้อ
มีสองตัว
บ่มีตอดก็เอาปลาดุกฮะ
ไปเพื่อแล้วท่านผู้ชมปลาดุกไอ้ปลาคอตัวหนึ่ง ได้แล้ว ไม่เกิน
ปูไฟ
นี่เขาปืดในเดี๋ยวหนึ่งคำไหลออกมา
ปุ๋ยเนื้อ
นี่ปืดอีกก่อน มันตีเขี้ยนี่ไหลออกมาเฉย
เท่านี้บ่ละบ่นี่
ดิ
ก็
ดิไอ้ห้ามไปเข่งเลย
ตัวมันลงมามันก็เอาแล้ว
มุดตมอยู่เอาเลยเอาได้ตัวนั้น
ฮะบ่เห็นเลยนี่
มุดขี้ต้มปลาเข่ง
เตร็ดคน
โอ้ปลาดุกมันลีทำทำไม
เนี่ย
ปูเรา ตะปูซะสิ
เด้ ไปใส่โต
จะไปหาแม่โจลืม
นี่ท่านผู้ชมผลงาน นี่ นั่นท่านผู้ชม นี่เต็มอีก ท่านผู้ชมพูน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  กินธรรมชาติบ้านนาเฮาท่านผู้ชม ต้องเอียงมากมายนะ ชีวิตชีวาท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมเอ้ย
ว้าย อุ้ยป่าเนี่ย
คอท่านผู้ชม
ตัวลีบเลย
อันนี้
เอาไปซิ เอาใส่คุก
เฮ้อตัวน้อยท่านผู้ชม ปลาจ่อย เอ้ยตีเขี่ยเขี่ยแล้วออกมาได้ไหม เอาสุดท้ายก็จบคลิปไว้เท่านี้ท่านผู้ชม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกันเด้อทีมงานเฮาบายเนาะ